ภาพล่าสุด นางสาวประภาพรชัยวัฒน์เกาะหรือมาดามเปิ้ลอดีตผู้สมัครสสสุโขทัยพรรคประชาธิปัตย์ที่ตกเป็นข่าวโด่งดังได้เดินทางไปร่วมงานบุญหล่อพระวันมหาสงกรานต์วัดเขาพันมรังสีหรือวัดเขาชีหมู่ 15 บ้านเขาชีต่อบ้านกลางอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกเมื่อ 13 เมษายน 67 ที่ผ่านมาท่ามกลางพุทธศาสนิกชนร่วมประกอบพิธีหล่อพระร่วงธรรมฤทธิ์เปิดโลกและก่อเจดีย์ทรายขณะวัดได้จัด มาดามเปิ้ลได้นำเอาก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยมาร่วมโรงทานแจกจ่ายให้ผู้มาร่วมงานบุญได้รับประทานฟรีและเป็นเจ้าภาพร่วมนำเอาวัตถุมงคลของตนเองและที่รวบรวมมาถวายวัดเขาชีเพื่อบรรจุเอาไว้ภายในพระร่วงธรรมฤทธิ์เปิดโลกองค์ที่ 41 อีกด้วย นางสาวประภาพรชัยวัฒน์เกาะหรือมาดามเปิ้ลเปิดเผยว่ามาร่วมหล่อพระร่วงธรรมฤทธิ์เปิดโลกองค์ที่ 41 เพราะเป็นสถานที่มีครูบาอาจารย์ที่ตนเคารพและเป็นสถานที่สำหรับปฏิบัติธรรมกรณีที่มีเพจเชิญชวนสื่อมวลชนมาทำข่าวนั้นมาดามเปิ้ลบอกว่าเรื่องนี้ต้องสอบถามไปที่เพื่อนคือคุณนีน่าไม่ใช่เพจ Facebook ของตนที่เชิญชวน สำหรับประเด็นที่ตกเป็นข่าวนั้นอีก 1-2 วันจะมีการชี้แจงในทุกประเด็นขอให้ทุกคนรอเพราะช่วงนี้ฝ่ายกฎหมายและทนายกำลังรวบรวมข้อมูลจะชี้แจงข้อเท็จจริงทั้งหมดตามที่เป็นข่าวและจะแจ้งให้สื่อมวลชนทราบโดยเร็ว มาดามเปิ้ลยังกราบขอโทษชาวไทยถึงกระแสข่าวที่เกิดขึ้นและตนยังไม่ได้ชี้แจงเพราะอยากให้ทุกอย่างนิ่งก่อนและจะชี้แจงครั้งเดียวในข้อเท็จจริงหลายอย่าง ส่วนกรณีได้รับเสื่อมเสียชื่อเสียงจะฟ้องร้องดำเนินคดีหรือไม่นั้นมาดามเปิ้ลบอกว่าจะขอชี้แจงก่อนขออนุญาตร่วมงานทำบุญก่อนเพราะไม่อยากให้ตนเป็นคนก่อประเด็นขึ้นมาภายในวัด จากนั้นมาดามเปิ้ลได้ร่วมกิจกรรมของทางวัดเขาชีตลอดจนพุทธศาสนิกชนทั้งจากในและต่างจังหวัดตามปกติ